แล้วก็เบียง
ลงไปแค่แห่นะคะ
จับไว้นะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ว้าย
ทำไมมันไป
เฮ้ยอย่าเอาลงดิ
เอ้าก็เมื่อกี้มันลงอ่ะ
ลงก็ไม่เป็นไร เรียกไหม จะมีตาบอดปลาตาบอดมาหรือเปล่า
ไม่มีอะไรที่เบสคำสิงห์ทำไม่ได้ล่าสุดหว่านแหกลางเขื่อนแล้ว ล่าสุดสาวเบสดวนีคำสิงห์ได้ควงคู่คุณพ่อบาสสมรักคำสิงห์ไปจังหวัดบ้านเกิดถึงขอนแก่น ซึ่งงานนี้สาวเบสก็ไม่พลาดที่จะทำอาชีพใหม่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าละครที่สาวเบสเล่นอย่างละครเรื่องนางฟ้ากรรมกรต้องเล่นหลากหลายอาชีพแล้วนั้น ก็ยังไม่จุใจสาวเบสนั่นเองค่ะ เพราะล่าสุดสาวเบสก็ได้มาลองหว่านแหกลางเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้ฝีไม้ลายมือของสาวเบสดูสุดยอดมากๆเลยทีเดียว และทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยม แต่งานนี้คนที่ดูเป็นห่วงมากๆก็คงจะเป็นพ่อบาสสมรักคำสิงห์ที่จับขาลูกสาวไว้กลัวลูกสาวจะตกไปตามแหนั่นเองค่ะ แต่สุดท้ายสาวเบสก็ทำได้อย่างดีเยี่ยม และพ่อบาสก็ยิ้มมีความสุขถึงความเก่งของลูกสาวนั่นเอง ก็แน่นอนแหละค่ะระดับสาวเบสแล้วมีอะไรที่ทำไม่ได้อีกไหม ซึ่งงานนี้สาวเบสได้ระบุข้อความประกอบคลิปนี้ไว้ว่าจะได้ไหมรอดูค่ะ ซึ่งงานนี้มั่นใจค่ะว่ายังไงก็ได้อย่างแน่นอน เพราะสาวเบสเองก็ดูตั้งใจอย่างมากขนาดนี้ ฉะนั้นไม่มีอะไรที่มาทรยศกับความตั้งใจนี้ของสาวเบสได้หรอกค่ะ แต่สาวเบสคะจะเก่งทุกอย่างไม่ได้นะคะ แบบนี้ดาราท่านอื่นเขาก็ร้อนๆหนาวๆแย่แล้ว ขอชื่นชมในตัวสาวเบสจริงๆ หนุ่ม patrick ขาสาวสวยเก่ง perfect ขนาดนี้ มีอะไรที่จะไม่ทำคะแนนเพิ่มเพื่อชนะใจสาวเบสอีกค่ะ เป็นกำลังใจให้กับสาวเบสและหนุ่ม patrick เพราะอยากเห็นคู่นี้เขาคลั่งรักกันแล้วล่ะค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์ patrick ปวริศและพ่อบาสสมรักคำสิงห์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ